ธูปมหาเสน่ห์ก็ใช้จุดเพื่อ เป็นเมตตามหานิยมกับตัวเองธูปมหามงคลนะคะให้ใช้กับเด็กกับคนที่ตายไปแล้วเรามีอุปสรรคมากๆอันนี้เป็นธูปมหาเศรษฐีจุดโชคลาภนะคะขายของเรียกเงินเรียกทองส่วนอันเนี้ยมีธูปหวยให้แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะของใครที่จะได้นะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ่อ อันนี้อาจารย์ดูแบบรวมเลยนะคะ ทั้งคนที่เกิดวันพุธตอนกลางวันกับกลางคืนนะคะ รวมไปเลยนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้ไม่ได้แยกเนาะ อ่า เศียรที่ได้ เป็นเศียรพระแม่ลักษมีมาตา เศียรพระแม่สุรัสวดี แล้วก็เศียรพระฤาษีตาไฟมาแล้ว ผู้ยิ่งใหญ่ของเรามาแล้ว <laughs> เบอร์สองนะคะ ทีนี้คนที่เกิดวันพุธนะ พื้นฐานเดิมอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีทรัพย์สินอยู่แล้วนะ หรือว่าถ้าตัวเองบอกตัวเองไม่มี บางทีพ่อแม่เราอาจจะมีอยู่แล้วนะ แต่ก็ออกมาดิ้นรนบ้างอะไรบ้าง ไปตามเรื่องตามราวนะคะหรือบางคนไม่มีจริงๆ แต่ว่าก็จะสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง หรือบางคนก็อาจจะได้คู่ครองที่มีฐานะนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ ก็มาส่งเสริมกันนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีความร่ำรวย มีกิจการอะไรเจริญรุ่งเรืองมานะคะ พื้นฐานวันพุธบางคนนะ บางคนน่ะ ทั้งชีวิตอาจจะไม่ได้ทำงานเลยก็มีนะ คือไปได้คู่สามีดี แล้วก็อุ้มชูเลี้ยงดูเป็นแบบดีอะนะคะ เป็นคุณนาย เป็นอาซออะไรประมาณนี้ นี่ถือว่าเขาทำบุญมาดีนะ ในบางคนมีจริงๆนะคะ สำหรับคนที่มาดูดวงกับอาจารย์มีแบบนั้นจริงๆ ไม่สามารถที่จะทำมาหากินหรือทำอาชีพอะไรได้เลย เพราะว่าทำแล้วมันจะเจ๊ง เพราะดวงเขาให้อยู่เฉยๆก็มีกินนะคะ มันเป็นแบบนี้นะ ใครจะถามว่ามีเหรออาจารย์ดวงแบบนี้มีในโลกมีนะคะ แล้วก็หลายคนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ด้วย มีหลายคนมากนะคะ นะ เอ่อ นั้นก็เป็นที่น่าอิจฉาอาจารย์ก็อิจฉาเหมือนกันนะ ดวงไม่ได้เกิดมาเป็นแบบนั้นนะคะนะ ส่วนคนที่ มีอันจะกินอยู่แล้ววันพุธนะ อันนี้อาจารย์ให้ทำเสริมนะคะ เอ่อ ให้พยายามใส่บาตรทำบุญ แล้วก็ ปีนี้นะคะ ให้ถวายพระ นะ ให้ถวายพระเข้าวัด เหมือนกับสร้างพระให้เป็นเหมือนกับว่า ให้สร้างพระมันจะยังไงจะอธิบายยังไง เหมือนกับว่าแบบถวายพระเนี่ยเพื่อถวายกายสังขารของเราอ่ะเสริมบุญเสริมบารมีอ่ะ เหมือนกับว่าเราเราสร้างร่างกายสร้างสังขารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบหุ้มตัวเราใหม่อ่ะ เหมือนกับการที่ว่าเราถวายพระเนี่ย ก็จะทำให้สังขารเราดีขึ้นหรืออะไรดีขึ้น เหมือนยกตัวอย่างที่อย่างเราสวดมนต์ มันก็จะเป็นเหมือนแบบมนต์คาถามันจะลายล้อมอยู่ในจิตของเราในร่างกายของเรา เวลาเราเหยียบย่ำไปที่ไหนเราก็จะแคล้วคลาดตลอดนะ คนวันพุธปีนี้ให้ทำแบบนี้นะคะ เอ่อ ส่วน คนที่แบบว่าพอมีตามอัตภาพก็ทำแบบนี้ได้นะคะนะทำได้เหมือนกันจะว่าจะใช้เป็นพระเรซินที่ไม่ใช่ทองเหลืองก็ได้ เพราะว่าทองเหลืองมันราคาค่อนข้างสูง นะก็เราอาจจะไปบูชาที่เป็นเรซินน่ะ ถวายวัดก็ได้แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบองค์นึงก็แค่สองสามร้อยอะไรประมาณนี้มันจะไม่แพงนะคะทำแบบนั้นก็ได้นะ ก็ถือได้บุญกุศลเหมือนกัน แล้วก็คืนก็สวดมนต์ไหว้พระไปเรื่อยๆนะคะสวดบทมหาจักรพรรดิเลยนะคะพลิกชีวิตได้จริงๆ แล้วคนที่เกิดวันพุธใครที่ตกงานนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ กันยาก็จะได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำไม่ว่าคุณจะทำงานประจำคุณก็จะได้ต้องเป็นหลักหมื่นขึ้นอยู่แล้วนะคะ บางคนนะซะส่วนใหญ่จะได้เป็นหลักหมื่นขึ้น เพราะว่าในดวงเนี้ยตกงานก็ได้งานได้เงิน ได้งานทำได้เงินเป็นก้อนนะ อ่าแล้วก็คนที่ทำงานพิเศษก็จะได้เงินเป็นก้อนนะคะ เงินจะมาหลายช่องทางมาก หนึ่งเงินจากการเสี่ยงโชคต่างๆ เงินมรดก หรือทรัพย์สินมรดกที่พ่อจะให้นะคะ ที่พ่อหรือปู่ย่าตาทวดจะให้นะคะนะแล้วก็ทรัพย์สินที่หามาได้ด้วยปัญญาตัวเองนะคะนะปัญญาตัวเองความรู้ความฉลาดมีไหวพริบนี่แหละจะทำให้คุณได้เงินกลับมานะคะ คนที่ตกงานอยู่รับรองว่าได้งานทำบางคนได้เข้างานใหม่อาจจะมีการปรับตัวใหม่อะไรใหม่ แล้วก็ได้เรียนรู้หรือได้ไปแก้ไข ปัญหาอะไรที่แบบมันต้องไปสะสางอะประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณจะใช้ปัญญาเนี่ยสะสางเรื่องปัญหาทั้งหมดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องหนี้เนี่ยคุณจะเคลียร์เคลียร์ได้หมดเลยนะคะ เหมือนแบบว่าเราเป็นคนที่เก่งอะค่ะ นะแล้วเงินก็จะเข้าเงินเข้าเป็นก้อนเนี่ยนะวันพุธบางคนได้จับเงินเป็นล้านเงินหมุนเข้าหมุนออกในบัญชีหลักแสนหลักล้านนะคะนะเอ่อมีมีเกณฑ์แล้วมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ ใครที่ไปบนขอให้ได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนได้มาแล้วรีบไปแก้บนเลยนะ อ่าแล้วเวลาใช้เงินใช้ทองอะไรนะคะ ระยะนี้อย่าฟุ่มเฟือยมากนักนะคะ เดี๋ยวเงินมันออกบัญชีเยอะเดี๋ยวไม่เหลือนะ ช่วงนี้สถานการณ์โลกไม่ค่อยดีด้วยนะคะนะก็ ขอให้คนที่เกิดวันพุธนะเฮงเฮงรวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะรวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ขอให้โชคดีนะ ในเรื่องของการเงินตลอดไปเลยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วย คนที่ชมคลิปของอาจารย์ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นิดนึงนะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กับน้องแอดมินจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ